นักเรียนนะคะ วันนี้นักเห็นไหมคะ วันนี้คุณครูเอาอะไรมานะคะเนี่ย เด้งได้ด้วย เรียกว่ากิโลสปริงนะคะ กิโลสปริงก็ในกิโลเนี้ยนะคะ จะมีเลข 0 ถึงเลข 20 นะคะ ไม่ใช่ 19 นะคะ เพราะมันขึ้นมาตรงนี้อีก นักเรียนสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย 20 ไทยนะคะ 20 กจุดก แล้วก็จะมีเลข 2 อยู่ บังอยู่นะคะ 20 kg ก็อันนี้จะเป็นเลขอาราบิกก็ 20 กิโลกรัมเท่ากันนะคะ จะมีอันนี้เดี๋ยวนักเรียนจะมาท่องตามคุณครูนะคะ มาตราชั่งนะคะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วนะคะ 1 กิโลกรัมมี 10 ขีด จะรับ 1 นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ จะลากยาวมาหน่อยนะคะ เลข 5 ยาวมา แต่เขาจะไม่เขียนเลข 5 นะคะ 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 ปุ๊บ มาที่เลข 1 1 กิโลกรัมมี 10 ขีด นับแต่ละขีดที่มันเป็นช่องช่องช่องเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ 10 ขีด 10 ขีดนี้เท่ากับ 1,000 กรัม แสดงว่า 1,000 กรัมนี้มี 10 ขีด 10 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัม 1,000 กรัมก็เท่ากับ 1 กิโลกรัม 10 ขีดก็เท่ากับ 1 กิโลกรัม ท่องตามอีกทีค่ะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 10 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัม 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม หรือ 1,000 กรัมเท่ากับ 10 ขีดนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ การตาชั่งนะคะ โอเคค่ะ